ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านละครับแล้วก็ไอ้ไส้น้องนงทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ ช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตะฝั่งพองครับ โอ้ยหน้าบ้านจะมันรถไหล เอามื้อนี้ผมก็มีเรื่อง นำเสนอ อีกคือเก่าละครับเพนียด สร้างเพนียดก็ต้องเฮ็ดเพนียดแล้วครับเอา ว่ากันไปเพราะว่าช่วงนี้ก็ ออกต่อ นก บ่คึกไหมพี่น้อง เอาเข้าเรื่องเลยครับ ไม่ต้อง มากมายอิหยัง สำหรับเพนียดด่างที่มื้อนี้นำเสนอนะให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องอันชมซื่อๆแล้วครับ อันนี้เจ้าของเพิ่น น้องนงอยู่ทางไกลอยู่เด้อครับอยู่ต่างประเทศพุ่นเด้อ อยู่ไอ้ไต้หวันไหมครับ ไต้หวัน แต่ว่าส่งไปบ้านนะครับ โอ้ ยอมรับเลยครับ ติดตาม เบิ่งช่องผมสั่งเพนียดเลย เป็น FC ผู้หนึ่งแหละครับที่อยู่ไอ้ไต้หวันครับ ไต้หวัน สั่งเพนียด ชานเดียวครับ ชานเดียวโบราณบ้านเฮานี่แหละครับ โบราณทางน้ำพองนี่แหละ อัน บ้านบุงแก้วครับอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรราชธานีครับ ลักษณะมันหรือสัดส่วนมันก็สิเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้องอาจารย์ นี่ครับ ผมลองเปลี่ยนไม้เบิ่งนะ จังไดจังสิเห็นชัดเจนจังซี่แหละครับนี่ โอ้ยผมมักควันมันอยู่ครับนี่พี่น้อง ธรรมชาติล้วนๆเลยเนี่ย ควันมัน เบิ่ง พี่น้องเบิ่งชัดๆเลยครับ เปียดไม้เราก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับนี่ เปียดไม้ตามฤดูกาล นี่ ใบแห้งใบหยังก็เปียดไปก็ได้ครับหน้านี้ หน้าใบไม้เขียวๆแห้งๆแล้วครับใบไม้หน้านี้ แล้วก็ สำหรับเพนียดด่างนี่ วงตบมันสิตกอยู่48ครับ ขั้นฟาดนี่ครับ ขั้นฟาดตัวนี้แหละ ได้กับพอดีครับจน บ่ตึงครับ มีลูกแหให้น้ำหรอครับเวลาตบให้มัน อันนั้นนะครับพี่น้องให้มันเป็นถุงนะเวลาตบ ให้มัน ไหลมาแต่พี่ละลูกแห บ่ยุ่งดอกพี่น้องจังไดก็บ่ยุ่งดอกปลดได้ เอา แล้วก็ สัดส่วนมันก็สิประมาณนี้แหละครับนี่ ก้อนน้อยจะมันมักคักผม มีตาจับหลังครับเนี่ย บ่แม่นตาไว้ตะของเลยครับเนี่ย ไอ้มันคือธรรมชาติแหละครับไม่ เปียดไม้ประมาณนี้ก็ได้ดอกครับพี่น้องเป็นน้ำหนามันดอกหนาใบไม้ บางกับเปียดบาง แต่ว่าหนานี่ก็ เอาเฮ็ดไว้เพื่ออันนั้นนะครับพี่น้องเจ้าของเพิ่นจักสิมาย่ามใดหรอกครับนี่หลายเดือนอยู่ เพิ่นฟังว่าส่งไว้บ้านผมเลยเอ้ยเด้ออ้ายว่าซั่นเพิ่นว่า ผมก็บ่ได้ขออนุญาตรีวิวดอกว่าเอ้า นี่อัน ของดีก็ รีวิวให้น้องนุ่งเบิ่งนำมาแล้วครับเพิ่นก็ติดตามประจำทาง ช่องผมเนี่ยครับสุริยันอุ่นใจนี่แหละครับหรือช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตาฝั่งพอง ค้อนเครือใส่ตันครับ ขั้นกว้างมันนี่เป็นเหล็กครับเนี่ย เป็นเหล็กกับบ่ใหญ่ปานใดครับพอดีสปริงคือเขาครับสปริงเบอร์16ครับ เอาผมลองฟาดในเบื้องใดพี่น้อง <coughs> นี่ครับ นี่ครับเอานี่แหละยังใหญ่เอาน้อยแล้วมันติมันบ่ค่อยลงครับพี่น้อง เป็นลักษณะนี้แหละครับ เอาผมจะเอาไม้ออกล่องเมืองครับพี่น้อง ถ้านั่นหรอกครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกต้อนกหรอกครับ ออกไปก็บ่ค่อยนั่น อยู่บ้านเฮ็ดงานดีกว่า เพราะว่าคิวมันหลายนะครับเดี๋ยวไล่คิวให้เบิ่งก็ได้ครับ สำหรับอันอาจารย์ครับ ถือว่ามันสิซ้ำซากหรือจำเจครับบ่มีหยังเนาะครับอาจารย์ผม เฮ็ดขึ้นมาแต่ละด่างผมก็อยากให้พี่น้องเบิ่งนะให้อาจารย์เบิ่ง ถ้า นี่ครับขึ้นหัวแบบนึงครับนี่ ขึ้นหัว25 เซนครับ25 เซน25 เซน นี่ครับลูกแหมัน แต่ว่าค้อนนี่ บ่มาเหยียบพี่หรอกนะครับอาจารย์จังไดก็บ่มาเหยียบพี่หรอกอย่างไรก็เหยียบนี่ ผมกาแล้ว ตีบ่ผิดครับ ว่าแต่เหยียบ บ่ถือว่าอันนั้นหรอกครับสำคัญอยู่ครับประตูก็ได้ เสือกมัดก็ได้ครับเนี่ย หรือเฮ็ดเป็น ผมสิได้เฮ็ดไอ้เหล็กล็อกอีกที่หนึ่งอยู่ครับเหล็กลวดมาล็อกอีกที่หนึ่งอยู่ครับเนี่ย เวลาขึ้นต้นไม้มันเวลาเอาไม้ไปแนบๆบางทีมันเด้งเด้งหน้าครับอาจารย์ เด้งเขา ก็อันตรายอยู่ครับหรือ จังซี่ก็ได้พี่น้อง นี่ เพียดไม้คัดเลยก็ได้ครับนี่ เพียดไม้คัดประตูไว้เลยก็ได้ครับเวลาใส่ ก็ดีกันครับลักษณะหนึ่ง ขอสำคัญก็อย่าฟ้าวเลยครับคันฟ้าวไร มันอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลาแหละครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้ สำรวจดีๆครับ นกออกแล้วโอ้ย ผมออก แล้วนี่เทื่อสองครับ เทื่อแรกจันเจ้า อยู่ป่าครับได้ขึ้นคือกันครับ ได้ทั้งนกป่าทั้งจันเจ้าติดข้างเดียวกันครับพี่น้องอาจารย์จันเจ้าออก แล้วก็มานกเลี้ยวตัวนี้ครับ เกือบบ่ได้ขึ้นแล้วเลี้ยวก็ได้ครับอาจารย์ แม่นผมเห็นมันตกใจนี่คือสิบ่ได้ดอก ดีพะเนียด ภาษียาวๆจักหน่อยนะครับเทียนกว่าล้านดังนั้น กลับมาก็เขา ในตุ่มก็ ลงสลับคู่คือเก่าแล้วครับบ่ได้ออกหลายมื้อเนาะครับออกไปแค่3 โมงเช้าฮอด5 โมงแลง ก็ ต่อได้ขึ้นครับ โอ้ยจะมันโชคดีครับ เอาขาดมันสิอยู่อยากอยู่น้ำ ลักษณะจังซี่แหละครับอาจารย์ สำหรับ อีกผมก็เฮ็ดไว้อยู่ครับบ้านนี้คุณพ่อทางสกลนครนะครับสกลนคร ผมก็เฮ็ดไว้อยู่ครับนี่ เดี๋ยวผมจะโทรอีกเที่ยนึงดอกครับ โทรถามอีกเที่ยนึงว่ายังรับของยังครับมันโดนแห้งครับบ้านนี้ผมก็จะได้เริ่มอีก ได้เริ่ม ตามคิวหรอกครับเพราะว่าผมลงคิวไว้นี่ สดๆร้อนๆอยู่นี่ คุณพ่อสกลนครก็รับของก็ สิได้เฮ็ดส่งนะครับ ก็หลายคือว่าล่ะครับผม อุบลครับ อุบลนครนายกพังงาครับ คุณ ครับอาจารย์ที่ สั่งซ้ำครับ สี่หาเจ้าสี่หาท่าน ก็ รอจักหน่อยอาจารย์ ผมก็พยายามอยู่ครับ สั่งซ้ำก็ขอบคุณหลายๆครับที่ ไว้ใจ ในฝีมือ ขอบคุณหลายๆครับ ที่ อาจารย์ทุกท่านแหละครับที่ สร้างพเนียดมาหมดเป็นเลยพี่น้องกันเนี่ย หมดหน้าบ้านนี่แหละ เอา จังใดก็ พอดี บางท่านอาจจะได้ก่อนสงกรานต์ก็ได้ครับ อย่างหนึ่งผมก็นัดไว้วันที่ 1วันที่ 2เลยครับ ก็ ค่อยๆเฮ็ดไปแล้วครับว่านก็สั่งของมาครับ สั่งของมาได้รับแล้วครับ เต็มที่ครับบัดนี้ อุปกรณ์มี ก็ได้เฮ็ดอยู่ครับ จังใดก็ทักผมมาอีกที่หนึ่งครับ คุณพ่อทางสกล บ่รับ ก็ขามเลยครับ <laughs> เดี๋ยวมื้อแลงผมจะโทรถามอีกที่หนึ่งครับ ติดต่ออีกที่หนึ่ง ที่ผมขามกับหลายหลายท่านอยู่ครับ มันก็ ผมก็ ขี้หลงขี้ลืมคือว่าแหละว่าบางมื้อก็เฮ็ด แต่เช้าเท่าค่ำครับ เฮ็ดพะเนียด เอา ทั้งหมดทั้งมวลก็ตามที่ผมว่านี่แหละครับ เฮ็ด จังใดก็ทักมาก็แล้วกันแหละครับ ขาดเรือยังก็ได้ สำหรับผมคลิปนี้ นะเบ้บ่ได้สิออกมาต่อนกเนาะนะเบ้เนี่ย <laughs> พูดละว่าซั่นก็เขานับปังเหลียงบ่เด้อนะเบ้ ออกจังเจอกัน ช่วงนี้ไปก็ซ้ำไป เที่ยวเล่นซื่อๆดอกครับ ก็ได้นั่น พยายามไปต่อนกอยู่ครับมื้อเช้านี่เขาอยู่ครับ บ่ปากบ่ติงจับ บ่ติงเลย จับค้อนเดียว นกตัวดินตายอยู่บัดนี้ เอาสำหรับคลิปนี้คำนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละครับ ขอบพระคุณหลายๆสำหรับ การรับชมช่อง สุริยันอุ่นใจครับครับ สวัสดีครับ